เอ้า ที่ไหนเนี่ยสวัสดีครับ เอ๊ะมาไหนเอ้า แล้วอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย
ข้าวจ้า
ฮะ
ข้าว
ข้าวเหรอเฮ้ยผมมาโผล่มาตรงนาข้าวเหรออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ เรามาดูข้าวกัน ผมมากระถางพิเศษ เนี่ย โอ้โหอะไรกันนี่เนี่ยเห็นไหม ข้าวก็เหมือนกันโอ้โหอะไรกันนี่มันสวย มันข้าวอะไรมันดูมันสวยขนาดนี้ ผมไม่รู้อยู่ไหนผมต้องมาตามหาคนก่อนนะ ไม่เจอคนเลย เดี๋ยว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 ตามหาคนก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วมาทำอะไรครับเนี่ย
มาดูข้าว
มาดูข้าวที่สวยครับเนี่ย
มาดูข้าวนะครับ
โอ้โหเหลืองเป็นทองเลยเนี่ย
เหลือเป็นทองเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แล้วที่นี่ที่ที่ไหนครับ
บ้านบึงเวียนค่ะ
บ้านบึงเวียนผม
หมู่ที่เจ็ดตำบลบางกระทุ่มอำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก
อ๋อครับผมมากันเยอะเลยเดี๋ยว เอ่อผมมากับถังวิเศษผมนะครับ
โอ
มาตามหาเกษตรกรที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์
้
ค่ะ
มีไหมครับ
เอาคนคนคน
มีค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี้เลยครับคนนี้ครับ
คนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนยกมือขึ้นคนไหนเป็นเจ้าของแปลง
นี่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 ครับ
สองคนเลยค่ะ
สองคนเลยใช่ไหมครับโอ้โหแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับผมสวัสดีครับ
คนใช้เลยครับครับ ผมนายประทินเสาหอมครับ
ชื่ออะไรพี่
นายประทินเสาหอมครับ
นายประทินเสาหอม
ครับ
ครับผม แล้วใช้ นุชฟอร์ไลฟ์เหรอพี่
ครับ
ใช้ใช้มากี่ครั้งแล้วครับพี่
เราต้องคนนี้ตอบ
ใช้มาตั้งแต่ข้าวได้หนึ่งเดือนนะคะ
โอ้ข้าวได้หนึ่งเดือน
จ้ะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ตั้งแต่เล็กเพราะว่าเขามาแนะนำช่วงข้าวหนึ่งเดือนนะ
อ๋อใช้สูตรอะไรครับ
ใช้สูตรหนึ่ง
ใช้สูตรหนึ่ง
ผสมกับเชื้อราเทียร่านะ
อ๋อใช้สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งไอเนี้ยเนี่ยนะ
จ้ะตัวเนี้ย
สูตรหนึ่งนี่ครับอ๋อ
ผสมกับเทียร่าตัวเนี้ย
เคียร่าคือตัวนี้
จ้ะ ผสมกันอย่างละห้าซีซีค่ะ
ห้าซีซีนะครับอ๋อ
จ้ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม แล้วเป็นไงบ้างดีพี่ใช้แล้วเป็นไงบ้างฮะ
มันจะงามเขียวเขียวทนนะเขียวนาน
แล้วประหยัดปุ๋ย
มันจะ
อ่า
ปุ๋ยไม่เปลือง
ประหยัดปุ๋ยค่ะมันไม่เปลืองปุ๋ย
ครับ ครับ
ปุ๋ยเคยหว่านเต็มทีนะเนี่ยสิบไร่อ่ะห้าลูกแต่ลดลดลงมาครึ่งเลยอ่ะ
เคยหว่านสิบ
สิบ
เคยหว่านสิบห้าไร่นี่มันสิบห้าไร่ เคยหว่านสิบลูกสิบกว่าลูกเนี่ยมันเหลือห้าลูกครึ่งเองเที่ยวเนี้ย
จากสิบห้าไร่
จ้ะ
หว่านกี่ลูกนะครับ
ห้า สิบลูก
หว่านสิบลูก เที่ยวนี้เหลือแค่
เที่ยวนี้เหลือห้าลูกครึ่ง
ห้าลูกครึ่ง
จ้ะ
โอ้โหถือประหยัดนะครับนะ
เพราะว่าประหยัดมาก
เป็นครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้คุยกันยังไม่ได้ทราบชื่อพี่ชื่อพี่แล้วครับเนี่ย
ชื่อมาลัยเสาหอมจ้ะ
ชื่อพี่มาลัยเสาหอมนะครับ อ่าเป็นเจ้าของแปลงนาแปลงนี้ พันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรครับพี่ตรงนี้
สามหนึ่งจ้ะ
พันข้าวพันสามหนึ่งนะครับ
จ้ะ
โอ้โหแล้วข้าวพันสามหนึ่งอายุกี่วันพี่
อายุมัน
ร้อยสิบวันเนี่ยร้อย
ร้อยสิบวันค่ะ
ร้อยสิบวันอ่าตอนนี้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ได้แล้วเก็บได้กำหนดกำหนดเกี่ยวแล้ว
นะโหดูดูข้าวนะครับ
ได้กำหนดเกี่ยวพอดีจ้ะ
อือ
ได้กำหนดเกี่ยว
รวงมัน พี่ว่าเป็นไงบ้างพี่
แล้วก็ดีครับ
อ่า
เม็ดใสจ้ะเม็ดใสเม็ดติ่ง
เม็ดใสนะ เม็ดเต่งใสนะฮะ
เม็ดติ่งใส
อือ
ไม่ค่อยมีรีบ
โอ้โหนะ พี่โม่งว่าเป็นไงพี่ส่วนตัวพี่โม่ง
ดีครับจัดมาดีอะ
ดีนะ
แต่ก็ทำมาก็ได้เนี่ยลงมันจะใหญ่ใหญ่กว่าทุกคราว
ทุกปี รวงใหญ่กว่าทุกคราว
รวงใหญ่มีน้ำหนักดีจ้ะ
ครับ
เวลาช่วง ฉีดช่วงระยะกำลังจะออกรวงฉีดแล้วมันจะออกรวงเสมอกัน
ครับ ออกรวงเสมอกันนะครับ
จ้ะข้าวจะมีน้ำหนักดี
อืม ดูแล้วน้ำหนักดีนะครับ
จ้ะ
อืม
น้ำหนักดี
แล้วก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างพี่ปีที่แล้วครับที่ไม่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ปีที่แล้วไม่ไม่ดีเท่านี้ตอนยังตอนนั้นใช้ใช้เปลืองปุ๋ยเมื่อก่อนเนี่ยสิบกว่าลูกอะลดมาครึ่งเลยเนี่ยมาฉีดยาไปแล้วอะ
มันเปลืองปุ๋ยค่ะตอนช่วงนั้นน่ะ
อืม
ช่วงนั้นใส่สองหนนี่มันสิบกว่าลูกเลยอะ
ครับ
เที่ยวนี้มันใส่แค่สองสองครั้งเองเนี่ย มาใส่ช่วงแรกครั้งนึงสามลูก
ครับ
มาแต่งหน้าเลยหนสองไม่ได้ใส่เนี่ยเพราะว่าฉีดยาไปแล้วมันงามอะ
อืม
เขียวไม่เลิกเลยฮะ
โอ้
เขียวไม่เลิกเลยแต่งหน้าไปสองลูกจ้ะมันเขียวไม่เลิกเลยไม่กล้าใส่
เขียวไม่เลิก อืม โอ้โห
ขนาดไม่ใส่ยังล้มเลย
กลัว กลัวมันจะเฟื้อใบอย่างเงี้ยมันจะงามเกินเลยมาแต่งหน้าสองลูก
ครับ อ่า
เลยหมดปุ๋ยไปประมาณห้าลูกครึ่งเองสิบห้าไร่
หมดปุ๋ยห้าลูกครึ่งนะครับ
จ้ะ
จากสิบห้าไร่ใช่ไหมครับแล้วทีนี้สูตรสองนี่ใช้ยังไงพี่
สูตรสองใช้ช่วงระยะตั้งท้องจ้ะ
อืม
ผสมกับเทียร่าเนี่ยเชื้อราเนี่ย
อัตราเท่าไหร่ครับ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อือหือ มันเขียวทน
จ้ะ
เขียวแบบ
เขียวไม่เลิกอะเขียวนานครับ
เขียวไม่เลิก
เขียว
อือ
เขียวนาน
ทน
หือ
เนี่ยยังขนาดจะเขียวได้ใบยังเขียวเลยนะ
สุด เนาะเนาะ
ครับยังเขียวอยู่เลย
ดูที่นี่โอ้โหใบ
กำหนดไปเกี่ยวได้แต่ปกติมันจะกรอบหมดเลยใบก็นี่มันไม่กรอบมันเขียวอยู่ตลอดเลยสมบูรณ์จัด
อือหือ พี่พี่โม่งเรียกพี่โม่งเนาะลองจับลงดูพี่เป็นไงพี่
ครับ ก็ดีครับเนี่ยเม็ดใสครับเนี่ยแต่ง
เม็ดใสจ้ะเนี่ยเม็ดใส
เออ
อ่ะเม็ดไม่ม
หลวงแทบไม่รีบเลยีเนี่ย
ไม่มีเม็ดดำ
เออ
ครับ
ดูไหม เม็ดจะไม่ค่อยมีดำเห็นไหม
เนี่ยไม่ดำเลยใสทุกเม็ดเลย
อือหือ
ใส่แห้งแห้งจัดเลย
แม่
มันแห้งจัดมนรอรถเกี่ยวถ้าถ้าเช้านี่จะ
มันบ่ายแล้วอะแต่เช้ามันจะไปแบบเดียวคืน
รอรถเกี่ยวอยู่จะเกี่ยววันนี้แล้วค่ะเนี่ย
สวย
อ๋อจะเกี่ยววันนี้วันพรุ่งนี้นี่นะ
ครับ
จ้าจ้า
โอ้โหอ่ะมีอีกสองท่านที่มาด้วยกันอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับอ่าคนแรกครับผม
เดี๋ยวรู้ สวัสดีค่ะนิสาพรหมาสค่ะ
อยู่ที่ไหนครับพี่แนะนำตัวนิดนึง
ตลาดบางกระทุ่มค่ะ
อือหือเป็นคนขายด้วย
ตัวแทนของนุชฟอร์ไลฟ์ค่ะ
เป็นตัวตัวแทนด้วยนะครับผมแล้วพี่นิสาดูรูปเป็นไงบ้างพี่
ดีค่ะ
ดีนะครับนะ
จ้าจ้าจ้า
อืมอีกท่านหนึ่งครับอยู่ทางนู้น
ครับ สวัสดีครับ ผมพยานครับเนี่ยพยานรู้เห็นนะผมเห็นข้าวเหลืองเป็นทอง ผมอยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ กรุณาเปิดใจได้แล้วครับ ของเขาดีจริง ๆ ครับ ทั้งนุชฟลายสูตรหนึ่งสูตรสองบวกเคียร่าในอย่างละห้าซีซีเท่านั้นประหยัดมาก
อือหือ
ๆ เลยครับ
อือหือ
เปิดใจใช้เลยครับ ทุก ๆ ทั่วประเทศไทย รวมพร้อมที่จะเข้า อา อาเซียนด้วยครับในสิบประเทศของเราในอนาคต
โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ ในฐานะเจ้าของแปลงพี่ทั้งสองท่านครับพี่โม่งกับพี่เลยครับชื่อเล่นชื่อนะ
ครับ
มาลัยค่ะ
อ่าพี่โม่งกับพี่มาลัยนะครับ
ครับครับ
อ่าอยากจะฝากอ่าหลังจากที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปเนี่ยอยากจะพี่โม่งนะคนแรกก่อน
ครับ
ฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยพี่ ยังไงบ้างพี่
อยากให้เนี่ยอยากให้ใช้เพราะว่ามันได้ผลดีไงทำแล้วมันได้ลดต้นต้นทุนเคย
ลดต้นทุนด้วย
อืม
ใช้ปุ๋ยมากก็ต้องลดลงแล้วก็มาใช้ตัวเนี้ยมันจะประหยัดเยอะ แล้วก็มันก็มีผลดีครับ
ครับ
อย่างนั้นแต่ก็ทำนาก็เพิ่งเห็นเนี่ยครับว่ามันเนี่ยใช้ได้เลยยาตัวเนี้ย
อ่าฮะ
แน่นอนเลยครับ
ครับ พี่มาลัยเลยพี่เป็นไงบ้างฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนิดนึง
อ๋อ ก็ดีค่ะเนี่ย ใช้แล้วประหยัดปุ๋ยมากเลยค่ะเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วข้าวแลดูแล้วจะมีน้ำหนักดี
ครับ อืม
เม็ดจะใสแลดูนะ
ครับ
เขาเคยได้อย่างนี้มั้งไหม
เคยทำมามันก็ดีพี่โลกสองก็เคยได้แต่มันก็
ก็เคยทำมาแต่ไม่ไม่ดีอย่างนี้อะค่ะ
ไม่ดีจะเรียกไม่ดีจะเรียก
ครับ
มันดีดีแต่ว่ามันจะ ใช้ทุนเยอะ ดีแต่ใช้ค่าปุ๋ยค่ายานี่จะเยอะมาก
อืม อ๋อ
จ้ะ
อันนี้มันประหยัดปุ๋ย
อันนี้ไม่อันเนี้ยลงทุนน้อยประหยัดปุ๋ย
ลักษณะต้นข้าวเป็นยังไงครับเนี่ย
อ่าลงทุนน้อยโอ้โห
ต้นแข็ง
แข็ง
ฮะ
อ่า
จ้ะต้นจะแข็ง
เนี่ย
ต้นจะแข็งแรงอ่า
เม็ดจะสวยเนี่ยเม็ดจะสวย
อ๋อแล้วเด้งกลับสู้มือเลยเนี่ย
เออเออ เออครับผม
นะ
อืม
ดูรวงสวยมากครับนะ
โอ้แล้วดูที่เนี่ยโอ้โห
เม็ดสวยเห็นไหม
นี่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 
ข้าวเป็นปั้นเลยเนี่ย
นี่
จ้ะ
เนี่ยโอ้โหมีแต่ข้าว
มีแต่
ปลื้มใจ
เนี่ย
ข้าวนะ
เลย
รู้เลยเนี่ย
อือ
ชาวนาเนี่ย ไม่รวยข้าวนี่จะไปรวยข้าวไหนเนี่ย
โอ้โหนั่นนั่นนั่น
แล้ว
พี่ม่องครับโอ้โห แล้ว แปลงตรงข้ามมันเนี่ยพี่
ครับอันนี้ไม่ได้ใช้ครับอันนี้ไม่ได้ใช้ไอ้ยาตัวนี้ครับแต่อันนี้ใช้ครับอันนี้ใช้
อ๋อนี่คือแปลงตรงหน้าผมนี่นะ
ครับครับครับ
อ๋อนี่คือ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ฟอร์ไลครับอันนี้ไม่ได้ใช้
โอ้ เป็นแปลงเพื่อนบ้านกัน
ครับติดการแปลติดกันครับ
โอ้ข้าวเป็นไงพี่
ก็มันผิดกันเลยครับคนละเรื่องครับ
ของเขาเป็นไง
ครับของเรารวงดีกว่าต้นดีกว่าเยอะ
อืม
แล้วเขาล้มง่ายด้วยดิ
ครับผม
ของเขา รวงเล็ก
ครับอันนี้ไม่ไม่ไม่นั่นเลยครับเนี่ยแจ่มกว่ากันเยอะ
อ่า
รวงเล็ก
เนี่ยดูใช้ที่ของนุชพไลท์มั้ง
ไม่เตะกอ
แล้วดูของเราบ้างพี่โอ้โหนี่
นี่ครับ
ของเรานี่
เอ๊ของเราเป็นอย่างนี้ ของเราลวงแจ่มแจ๋ว
โอ้
ถ้าทำถ้าใช้ยาตัวนี้เหมือนกันข้าวก็จะเป็นอย่างนี้หมดเนี่ย
โอ
เป็นอย่างนี้หมดเล้ย อยากให้ใช้กันทั่วกันเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วก็
ครับ
เราก็ชวนเกษตรกรคนอื่น
จะแนะนำให้จะ แต่ก็มาดูกันหลายเจ้าแล้วมาดูแล้วโอ้ดีจริงๆ
ใช้ยี่สิบถึงสามสิบซีซี พอเจอห้าซีซีเข้า โอ้โหสุดยอดกว่า
ก็ชุดนึงอะยังเอาไปฉีดฝั่งขนู้นยังไม่หมดเลยน่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบซีซีอีก
อือหือ
ไปเซ็นเข้ามาเลยนะเนี่ย
อ๋อ ถือว่าประหยัดเลยนะพี่นะ
<laughs> พอไปเขาก็แนะนำให้ใช้พอดีแล้วมาใช้แปลงนี้เสร็จมันไม่หมดนะยี่สิบไร่อะไปใช้แปลงนู้นต่ออีก
อืม ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ที่
สวัสดีค่ะ
ที่ อ่าเขาเรียกว่า นำสิ่งดีๆมาใช้อย่างพี่พี่โม่งกับพี่มาลัย
ครับ ครับ
นะฮะพี่โม่ง
ครับ
พี่มาลัยเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะก็เปิดโอกาสที่จะได้ใช้สินค้าดีๆ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่นิสา แล้วก็พี่สุรินทร์นะครับที่ นำสิ่งดีๆมาให้กับเกษตรกร นะชาวบ้านเรานะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
คร
ขอบคุณ
สวัสั
บ
ครับ
ดีค่
สวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ับ
นุชฟอร์ไลฟ์
สุดยอด
สุดยอด
มา